สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motormind ช่องของคนรักรถที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักโลกยานยนต์ในมุมที่ลึกกว่าเดิม วิเคราะห์จริงใช้เหตุผลและเข้าใจง่ายสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม Motormind เอาไว้เพราะทุกสัปดาห์เราจะมีเรื่องราวรถยนต์ใหม่ๆเทคโนโลยีล่าสุดและมุมมองที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถ SUV ระดับพรีเมียมรุ่นหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด ด้วยดีไซน์ที่หรูหราเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความทันสมัยรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการความสบาย ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่ดูภูมิฐานในทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองการเดินทางไกลหรือการใช้งานกับครอบครัว ตั้งแต่แรกเห็นสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นคือเส้นสายรอบคันที่ดูสะอาดตา ไม่มีรายละเอียดที่มากเกินไปแต่กลับให้ความรู้สึกหรูหราอย่างชัดเจน ตัวถังสีเทาเมทัลลิกให้ความรู้สึกสุขุม ดูแพงและเหมาะกับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าสำนักงานโรงแรมหรือบ้านพักส่วนตัวสัดส่วนของตัวรถถูกออกแบบมาอย่างสมดุล ความยาวความกว้างและความสูงทำให้รถดูมั่นคงแข็งแรงแต่ไม่เทอะทะ มุมมองด้านข้างของรถเผยให้เห็นเส้นหลังคาที่ไหลลื่นต่อเนื่องไปถึงด้านท้าย มือจับประตูถูกจัดวางอย่างแนบเนียน ซุ้มล้อและล้ออัลลอยดีไซน์หรูช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่คิดมาแล้วอย่างดี ด้านท้ายของรถให้ความรู้สึกทันสมัยและหนักแน่น ไฟท้ายแบบเส้นยาวช่วยเพิ่มความกว้างให้กับตัวรถในมุมมองสายตา และยังทำให้รถดูโดดเด่นในเวลากลางคืน การออกแบบด้านหลังไม่ได้เน้นความหวือหวา แต่เน้นความสวยงามที่ดูได้นานไม่ตกยุคง่าย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศของความหรูหราและความเงียบสงบ ห้องโดยสารถูกออกแบบมาให้เน้นความสบายของผู้โดยสารเป็นหลัก วัสดุที่ใช้ให้สัมผัสระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งแผงประตูหรือคอนโซลกลางทุกจุดถูกประกอบอย่างประณีต ตำแหน่งที่นั่งคนขับให้ทัศนวิสัยที่ดี เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล แผงหน้าปัดออกแบบให้ดูทันสมัยใช้งานง่ายข้อมูลสำคัญถูกจัดวางในตำแหน่งที่มองเห็นชัด ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ ระบบควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ซับซ้อน เบาะนั่งด้านหน้ามีความนุ่มรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางไกลโดยไม่ทำให้รู้สึกเมื่อยล้า ส่วนพื้นที่ด้านหลังให้ความกว้างขวาง ผู้โดยสารสามารถนั่งได้อย่างสบาย ไม่อึดอัดไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กพื้นที่วางขาก็เพียงพอสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หนึ่งในจุดเด่นของรถ SUV คันนี้คือความเงียบภายในห้องโดยสาร การเก็บเสียงจากภายนอกทำได้ดีมาก ช่วยให้ทุกการเดินทางรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ว่าจะขับบนถนนในเมืองหรือทางหลวง ความรู้สึกสงบภายในรถคือสิ่งที่ผู้ใช้งานจะสัมผัสได้ทันที ในด้านสมรรถนะรถรุ่นนี้ถูกพัฒนามาเพื่อเน้นความนุ่มนวลและมั่นคง การขับขี่ให้ความรู้สึกนิ่งควบคุมง่ายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ขับสบาย ไม่กระด้างและให้ความมั่นใจในทุกความเร็ว ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาอย่างสมดุล ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีโดยไม่ทำให้รถโคลงเคลงมากเกินไป ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม รถ SUV ระดับนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกลบนทางด่วนทุกระบบถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารทุกคน หากมองในภาพรวมรถคันนี้เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับคนที่ต้องการรถ SUV ที่ให้ความรู้สึกหรูหราขับสบายและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องโดดเด่นจนเกินไปแต่ให้ภาพลักษณ์ที่ดูดีมีรสนิยมและน่าเชื่อถือเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานส่วนตัวและครอบครัว สำหรับคนที่กำลังมองหารถที่สามารถตอบโจทย์ได้หลายด้าน ทั้งดีไซน์ความสบายและความปลอดภัยรถรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก มันไม่ใช่รถที่เน้นความแรงแบบสปอร์ตจัดจ้าน แต่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายและมีคุณภาพ ก่อนจะจบคลิปนี้หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Motormind เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อคนรักรถทุกคน และถ้าคุณมีความคิดเห็นหรืออยากให้เรานำเสนอรถรุ่นไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบวันนี้ Motormind ขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวยานยนต์ที่น่าสนใจยิ่งกว่าเดิม สวัสดีครับ จาก สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motormind ช่องของคนรักรถที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักโลกยานยนต์ในมุมที่ลึกกว่าเดิม วิเคราะห์จริงใช้เหตุผลและเข้าใจง่ายสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม Motormind เอาไว้เพราะทุกสัปดาห์เราจะมีเรื่องราวรถยนต์ใหม่ๆเทคโนโลยีล่าสุดและมุมมองที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถ SUV ระดับพรีเมียมรุ่นหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด ด้วยดีไซน์ที่หรูหราเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความทันสมัยรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการความสบาย ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่ดูภูมิฐานในทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองการเดินทางไกลหรือการใช้งานกับครอบครัว ตั้งแต่แรกเห็นสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นคือเส้นสายรอบคันที่ดูสะอาดตา ไม่มีรายละเอียดที่มากเกินไปแต่กลับให้ความรู้สึกหรูหราอย่างชัดเจน ตัวถังสีเทาเมทัลลิกให้ความรู้สึกสุขุม ดูแพงและเหมาะกับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าสำนักงานโรงแรมหรือบ้านพักส่วนตัวสัดส่วนของตัวรถถูกออกแบบมาอย่างสมดุล ความยาวความกว้างและความสูงทำให้รถดูมั่นคงแข็งแรงแต่ไม่เทอะทะ มุมมองด้านข้างของรถเผยให้เห็นเส้นหลังคาที่ไหลลื่นต่อเนื่องไปถึงด้านท้าย มือจับประตูถูกจัดวางอย่างแนบเนียน ซุ้มล้อและล้ออัลลอยดีไซน์หรูช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่คิดมาแล้วอย่างดี ด้านท้ายของรถให้ความรู้สึกทันสมัยและหนักแน่น ไฟท้ายแบบเส้นยาวช่วยเพิ่มความกว้างให้กับตัวรถในมุมมองสายตา และยังทำให้รถดูโดดเด่นในเวลากลางคืน การออกแบบด้านหลังไม่ได้เน้นความหวือหวา แต่เน้นความสวยงามที่ดูได้นานไม่ตกยุคง่าย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศของความหรูหราและความเงียบสงบ ห้องโดยสารถูกออกแบบมาให้เน้นความสบายของผู้โดยสารเป็นหลัก วัสดุที่ใช้ให้สัมผัสระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งแผงประตูหรือคอนโซลกลางทุกจุดถูกประกอบอย่างประณีต ตำแหน่งที่นั่งคนขับให้ทัศนวิสัยที่ดี เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล แผงหน้าปัดออกแบบให้ดูทันสมัยใช้งานง่ายข้อมูลสำคัญถูกจัดวางในตำแหน่งที่มองเห็นชัด ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ ระบบควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ซับซ้อน เบาะนั่งด้านหน้ามีความนุ่มรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางไกลโดยไม่ทำให้รู้สึกเมื่อยล้า ส่วนพื้นที่ด้านหลังให้ความกว้างขวาง ผู้โดยสารสามารถนั่งได้อย่างสบาย ไม่อึดอัดไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กพื้นที่วางขาก็เพียงพอสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หนึ่งในจุดเด่นของรถ SUV คันนี้คือความเงียบภายในห้องโดยสาร การเก็บเสียงจากภายนอกทำได้ดีมาก ช่วยให้ทุกการเดินทางรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ว่าจะขับบนถนนในเมืองหรือทางหลวง ความรู้สึกสงบภายในรถคือสิ่งที่ผู้ใช้งานจะสัมผัสได้ทันที